โกวิท
ค่ะขณะนี้
เจ้าคณะอำเภอปลวกแดง
เหล่าพระภิกษุสงฆ์ก็ได้
วัดโพธิทินทารามจะ ได้เมตตาเป็นองค์ประธานสงฆ์ในการถวายน้ำสงศพเป็นรูปแรก
รดน้ำสรงศพ ของหลวงพ่อท่านพระครูวุฒิธรรมรัตน์นะคะ
ต่อจากนั้นได้รับเมตตาธรรมนะครับโดยหลวงพ่อพระครูพิพัฒน์ชยาภรณ์
เริ่มจาก พระภิกษุสงฆ์
เจ้าคณะอำเภอบ้านค่ายวัดบ้านค่าย ตลอดจนเรา
ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อ
พระสงฆ์เถรานุเถระนะครับท่าน เจ้าคณะพระสังฆาธิการพระคุณเจ้าทุกรูปจะเมตตา
เมื่อ พระภิกษุ
นะครับเข้าประกอบพิธีถวายน้ำสงศพ
สามเณรสรงน้ำเสร็จแล้ว
พระครูวุฒิธรรมรัตน์
ก็ จะต่อด้วยข้าราชการ
หลวงพ่อคอยวุฒิธรรมโม
แล้วก็
อดีตเจ้าคณะ
ลูกศิษย์ลูกหลวงพ่อนะคะชาวบ้าน
ตำบลกระเฉดอดีตเจ้าวาดวัดธงหงส์ นะครับโอกาสนี้ขอน้อม ถวายความเคารพนะครับถวายการต้อนรับหลวงพ่อท่าน พระครูไพโรจน์อรินชัย เจ้าคณะอำเภอ นิคมพัฒนาวัดนพเก้าพระนารามขอความเมตตาพระคุณท่านได้ เข้าสู่ยังสถานที่ที่จะถวายการรับรองกราบนิมนต์พระคุณท่านได้ ร่วมในการประกอบพิธีถวายน้ำสงศพครับขอความเมตตาของหลวงพ่อครับ ครับหลังจากที่เจ้าคณะและพระสังฆาธิการ พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับได้ประกอบพิธีถวายน้ำสงศพเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะกราบเรียนเชิญประธานพิธีฝ่ายฆราวาสโดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระเฉดคุณประโยชน์มั่งคั่งครับ ครับก็เรียนเชิญพี่ๆน้องๆนะครับลูกหลานของหลวงพ่อนะครับเมื่อสักครู่นี้ ก็เรียนเชิญได้เข้าสู่ทางด้านในเพื่อตั้งแถวเตรียมความพร้อมนะครับที่จะ กราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของคณะสงฆ์นะครับและขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับก็เรียนเชิญพี่น้องนะครับและก็ลูกหลานของหลวงพ่อทุกท่านครับเชิญครับ ครับต้องขอน้อมกราบขอบพระคุณนะครับใน เมตตาธรรมนะครับเมตตานุเคราะห์ของเจ้าคณะและ พระสังฆาธิการทุกรูปนะครับ
เดี๋ยวหนูย้ายมุมหน่อย <laughs> ย้ายมุมไปทางนู้นหน่อย ตอนนี้พระสงฆ์ก็ ตั้งแถวนะคะ เพื่อจะ สรงน้ำ ศพหลวงพ่อค่ะ แล้วก็จะตามด้วยลูกศิษย์ลูกหา
ครับในช่วง
ข้าราชการและชาวบ้าน
ลำดับ แรกนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ เจ้าคณะพระสังฆาธิการและ พระคุณเจ้านะครับจะเมตตา ถวายน้ำสรงศพนะครับเป็นลำดับแรก กับขอบพระคุณนะครับในเมตตาธรรมเมตตานุเคราะห์ของพระคุณท่านทุกรูปนะครับ กับใน ส่วนของคณะสงฆ์ นะครับท่านส่วนของการขอบพระคุณนี้ล้วนเป็น พระสงฆ์นะครับที่หลวงพ่อท่านพระครูวุฒิธรรมรัตน์นะครับเป็นองค์พระอุปัชฌาย์ เมื่อครั้งที่พระคุณท่านนั้นได้บรรพชาอุปสมบทนะครับ ซึ่งในปัจจุบัน หลายรูปนะครับก็มีความเจริญงอกงามในบวรพระพุทธศาสนา นะครับหลายรูปรับเป็นธุระงานพระศาสนานะครับโดยเฉพาะหลวงพ่อ ท่านพระครู พระครูพรหมจริยานุวัฒน์นะครับรองเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองนะครับวัดเพตราสุขารม นะครับพระคุณท่านก็ได้มาดูแลในส่วนของ ทุกฝ่ายนะครับในการจัดเตรียมการประกอบพิธีสำคัญในวันนี้นะครับ ครับส่วนหนึ่งวันนี้ก็ยังได้รับเมตตาธรรมเมตตานุเคราะห์นะครับโดยคณะสงฆ์ วัดสามัคคีธรรมกรุงเทพมหานคร นะครับและส่วนหนึ่งคณะสงฆ์วัดสามัคคีธรรมกรุงเทพมหานครนั้นก็ยัง ได้รับเป็นเจ้าภาพนะครับในการสวดพระอภิธรรม บำเพ็ญกุศลในค่ำคืนของวันที่สิบเก้า มิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอีกหนึ่งค่ำคืนนะครับขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของพระคุณท่านทุกรูปครับ
นี้
ครับในส่วนของลำดับพิธีนะครับในช่วงแรกนี้ก็จะเป็นในส่วนของคณะสงฆ์นะครับตามด้วย คณะ จะเปิดโอกาสให้กับทุกท่านนะครับได้ ประกอบพิธีถวายน้ำสรงศพ ของหลวงพ่อนะครับไปจนกระทั่งถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับหรือสี่โมงครึ่งนะครับต่อจากนั้น เจ้าหน้าที่จากกลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับประทานที่ห้า สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระยองก็จะเข้าปฏิบัติหน้าที่ในการจัดเตรียม ในส่วนของสถานที่ต่างๆนะครับ
โอ้ยทำไมเขาข้างนอกรีบจังเลยข้างนอกอะรีบจัง เออ ข้างนอกทำไมรีบจังอ่ะ
ครับในส่วนหลังจากที่คณะสงฆ์นะครับท่านได้เมตตาประกอบพิธีถวายน้ำสรงศพแล้วขออนุญาตท่านผู้มีเกียรตินะครับให้คณะแม่ชีนะครับท่านได้เข้าถวายน้ำสรงศพก่อนนะครับ นะครับขอคณะแม่ชีนะครับ ได้เข้าถวายน้ำสรงศพ ต่อจากนั้นนะครับจะตามด้วยท่านประธานในพิธีนะครับโดย ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกะเฉดนะครับขอคณะแม่ชีเข้าต่อจากคณะสงฆ์เลยนะครับคณะแม่ชีขอก่อนเลยนะครับเรียนเชิญครับ ครับท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านนอกนะครับพี่น้องครับวันนี้เราศิษยานุศิษย์เดินทางมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ทุกท่านนะครับมีความเคารพต่อหลวงพ่อนะครับพี่น้องรอสักครู่นะครับนั่งก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวให้ด้านในนะครับได้ ประกอบพิธีถวายน้ำสรงศพเสร็จก่อนก็ได้นะครับทุกท่านจะได้ไม่ต้องยืนนานนะครับ พี่น้องที่อยู่ด้าน